วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อึ้งไม่คิดว่าป๋าอำนาจจะกล้าทำสิ่งนี้ เราจะมาดูกันว่าพี่น้อง FC ทั้งหลายพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกกล่าวว่า ไปไปพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้องของลูกสาวเราไปถล่มช่องป้าอำนาจให้ได้ 10,000 ของลูกสาวเราไปกดติดตามมาแล้วจะ500ผู้ติดตามแล้ว คอมเมนต์ที่2กล่าวว่า ติดตามป๋าอำนาจแล้วจ้า หาไม่เจอเลยติดตามป๋าอำนาจแล้วค่ะ คอมเมนต์ที่3กล่าวว่า ขอชื่อช่องป๋าอำนาจหน่อยครับลุงอีหล่าน้อยพวกเรา FC อีหล่าน้อยพร้อมดันครับผมป๋าอำนาจลำเพลินช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official หาบ่อเจอหาไม่เจอ ป๋าน่าจะยังไม่ลงคลิปครับถึงหาไม่เจอ ช่องป๋าอำนาจกับ คอมเมนต์ที่4กล่าวว่า กดติดตามให้แล้วครับลุงอำนาจของอีล่าจาก FC น้อง อุ๋งอิ๋ง คอมเมนต์ที่5กล่าวว่า ติดตามให้แล้วเด้อครับผมนี้แหละอีกช่องหนึ่งของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงงอ คอมเมนต์ที่6กล่าวว่า บอกหลานสาวฝากช่องให้ยอดซับพุ่งแน่นอนครับป๋า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ตามมา2 ปีเต็มเห็นลุงอำนาจทำแต่ทำกับข้าวและดูแลแม่สุภาพแทบไม่เห็นรอยยิ้มลุงอำนาจเลยภารกิจแน่นเอียดจนทุกคนให้ฉายาเสือยิ้มยากแต่มาปีนี้เห็นรอยยิ้มแถมเปิดช่องอีกต่างหากสุดยอดผู้นำสาวน้อยเพชรบ้านแพง1 2 อุงอิงอิงเพียงงงครบ 10,000 ป๋าอำนาจลำเพลิน Official เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทั้งเองวงเพียงงงงงง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ป๋าอำนาจคุยเก่งพูดเก่งขึ้นเยอะติดตามให้แล้วค่ะกดแล้วค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เวทีสวยงามมา ขอให้รวยๆหมื่นหมื่นล้านนำหน้าบุญรักษาให้มีสุขภาพกายใจแข็งแรงร่ำรวยๆมีอายุยืนนานสาธุ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ป๋าอำนาจต้อยถ่ายคลิปเว้าใส่ไม่คิดฮอดอุงอิงดูยอดวิวสี่หลายบ่อ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เอาแล้วบาทนี้เสือยิ้มยากเปิดช่องใหม่ต้องให้หลานสาวฝากช่องให้จังสิปัง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ติดตามให้แล้วนะครับป๋าอำนาจ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า กดติดตามให้แล้วครับป๋าอำนาจลำดับที่ 12 คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า FC สาวน้อยเยอะอยู่แล้วกดแป๊บเดียว คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ค้นหาบ่อเจอช่องป๋าออกอำนาจ ติดตามแล้วจ้า ติดตามให้ละจ้าคนที่811ติดตามแล้วครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พ่อท็อปติดตามอโลป่าอำนาจ กดติดตามแล้วจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า วันนี้ที่รอคอยรอช่องนี้มา7 ปีแล้วครับเป็นช่องแรกที่ผมติดตามตั้งแต่บ่อทันมีคลิป คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ป๋าลงคลิปแหน่ยอดคนติดตามมันบ่ขึ้นเด้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ไปกดติดตามมาแล้วกับตอนนี้ 2.8 พันคนแล้วกับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า วันที่ 31 สิงหาคม 67 ให้น้องอุ๋งอิงฝากช่องให้รับรองช่องลุงอำนาจของอีล่าเฮาจัดไปภายใน 24 ชั่วโมงจัดให้ครบ 10,000 ซับครับช่วยกันดันช่องลุงอำนาจของอีล่าแหน่เด้อครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สวัสดีครับยามค่ำคืนปั๊มหน้าต้องให้หลานสาวอุ๋งอิงรัตนาเว้านะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์สู้ๆนะครับปาอำนาจ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ฤดูกาลนี้ผมว่ายอดคนติดตามหน้าใกล้ๆแสนซับนะครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ซ่องละ 2,000 คืนเดียวก็ได้แล้ว 10,000 ครับป๋า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ยังหาไม่เจอเลยป๋าอำนาจต้องกดให้อยู่แล้วลุงหล่าน้อย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ต้องถ่ายอีหล่าแล้วก็ให้อลาฝากให้มือเดียวเห็นผล คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า กดติดตามให้แล้วเด้อครับป๋าอำนาจ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พ่อพ่อแม่แม่ FC ลูกสาวช่วยกันไปกดติดตามลุงอำนาจที่รักลูกสาวมากๆด้วยครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บางครั้งก็ไม่อยากให้เอาน้องมาเกี่ยวข้องกับการทำ YouTube เพราะว่าต่อไปท่านต้องพึ่งพาตัวเองด้วยความสามารถของท่านเอง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ให้ภาพบรรยายไปก่อนคือพ่อเอกทำแรกๆและกับป๋า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ยัง600กว่าคนติดตามอยู่เลยกดค้นหาช่องเด้อถึงจะเจอ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ติดตามแล้วครับลุงอำนาจของอีหล่าน้อยร้อยล้านอุ๋งอิงอิง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ป๋าอำนาจเปิดช่องใหม่ไว้ถ่ายหลานสาวเพ้อแท้แท้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า รอมือช่องป๋าถ่ายสัมภาษณ์อุ๋งอิงถึงสิกดเดอร์กับ555คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เจอระบบหลานอุ๋งอิงอิงแน่แน่ลุงอำนาจ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ถ้าหลานสาววันเดียวได้เนเนินครับป๋าอำนาจ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ